เส้นทางลุ้นแชมป์ของปีศาจแดงจะลุ้นแซงหงส์ได้หรือไม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทะยานสู่อันดับ 3 ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกจากผลงานชนะรวด 6 ใน 7 นัดหลังสุด โดยเฉพาะการเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปแบบไม่ยากเย็น 6-2 รูปเกมดูพัฒนาขึ้นผิดหูผิดตา จึงเกิดคำถามขึ้นทันทีว่าผีแดงพร้อมจะลุ้นแชมป์แล้วหรือยัง เรามาวิเคราะห์ลูกทีมของโอเลกุน่าโซชา ฟอร์มตอนนี้คือของจริงหรือเป็นแค่ภาพลวงตา สิ่งที่เป็นปัญหาของปีศาจแดงในช่วงต้นฤดูกาลคือผู้รักษาประตูพลาดง่ายๆ เกมรับฟอร์มตก ทีมเวิร์กไม่มีกองหน้าไร้สกอร์ สรุปคือมีปัญหาทุกอย่างตั้งแต่ประตูยันกองหน้า มีแค่บรูโน่ แฟร์นันด์ห้องเครื่องโปรตุเกสเท่านั้นที่เล่นได้ตามมาตรฐานตัวเอง มาถึงวันนี้สิ่งที่โอเล่ได้แก้ไปแล้วก็คือเรียกความมั่นใจของแรดฟอร์ด สถิติยิง 5 ประตูกับ 6 แอสซิสต์เพิ่มความอันตรายในแดนหน้าให้กับปีศาจแดง พร้อมกับฟอร์มของแม็กโทมิเนที่เนียนตา ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างไม่ติดขัด รวมถึงเคลียร์ปัญหาคาใจกับป็อกบา จากข่าวต้องการย้ายทีม กลับมา 2 นัดหลังสุดทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือป็อกบาในร่างที่เล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศส นี่คือสิ่งที่ต้องให้เครดิตที่สุด แต่เกมรับยังมีปัญหา 7 นัดหลังสุดแม้ผลงานจะดีขึ้น แต่ก็ยังเสียไปถึง 8 ประตู ถ้ารวมบอลยุโรปเข้าไปก็ 15 ประตูแล้วจาก 10 นัด มันสื่อให้เห็นว่าผลงานที่ดีที่เห็นในตอนนี้มาจากแนวรุกล้วนๆ หากวันไหนกระสุนหมดตัวเลขเปอร์เซ็นต์การเสียประตู สามารถส่งให้ปีศาจแดงไม่มีแต้ม และพร้อมจะแพ้ได้ทุกนัด คู่เซนเตอร์แม็กควายกับลินเดเลิฟรวมไปถึงตำแหน่งนายทวารยังมีความผิดพลาดส่วนตัวให้เห็นเป็นระยะ มองว่าเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายที่โซชาต้องรีบอุดรอยรั่ว หากต้องการจะหวังถึงแชมป์พรีเมียร์ลีก และไม่เชื่อว่าแนวรุกจะนัดกันยืนระยะโชว์ฟอร์มเทพได้ทุกนัด โดยเฉพาะโปรแกรมนัดต่อไปที่จะต้องออกไปเยือนท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายคาราบาวครับ ลากยาวบ็อกซิ่งเดย์เยือนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับมือกับวูฟแฮมตันและแอสตันวิลล่า วิเคราะห์โอกาสที่ลูกทีมของโอเลกุน่าโซชา จะทำแต้มไล่บี้ทีมมาตรฐานสูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลดูจะไม่ใช่เรื่องง่าย หันไปส่องโปรแกรมของหงแดง จะได้เล่นในแอนฟิลด์กับเวสต์บรอมวิชก่อนออกนอกบ้าน 2 นัดพบนิวคาสเซิลปิดท้ายบ็อกซิ่งเดย์ด้วยเซาท์แฮมป์ตัน มีเพียงเกมกับนักบุญที่มีโอกาสสะดุด จบสิ้นปีคะแนนช่องว่างระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลจะยิ่งถ่างออกไปอีกจากเดิมที่ตอนนี้ห่างกัน 5 แต้ม แมนยูยังไม่ใช่ทีมที่จะมาลุ้นแชมป์ในระยะยาว เว้นเสียว่าในช่วงตลาดเปิดจะมีเซอร์ไพรส์ได้กองหลังตัวใหม่มา แต่ก็ยังยากที่จะมีใครปล่อยตัวดีๆ ขอฟันธงแบบชัดๆว่าคำว่าปีศาจแดงมีลุ้นแชมป์จะไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะจบบ็อกซิ่งเดย์ แต่โดยภาพรวมแมนยูไนเต็ดถือว่ายกระดับการเล่นขึ้นมาได้ดีพอที่จะสร้างสีสันเกาะกลุ่มบนของตารางคะแนน นัดที่เหลือต้องติดตามว่าโอเลกุน่าโซชาจะวนลูปเดิม หรือจะพาทีมวิ่งฉิวติดลมบนโกยแต้มได้ต่อไป น่าสนใจเหลือเกินครับ ว่าบทวิเคราะห์นี้จะถูกหรือผิด ไม่เกินสิ้นปีนี้ได้คำตอบ ส่องไลน์อัพ 11 ตัวจริงแมนยูก่อนดวลเอเวอร์ตันศึกคาราบาวครับ ความเคลื่อนไหวศึกคาราบาวครับฤดูกาล 2020-2021 รอบก่อนรองชนะเลิศในวันพุธที่ 23 ธันวาคมนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยกพลบุกไปเยือนท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันณสนามกูดิสันพาร์คเริ่มแข่งเวลา 3 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย เกมนี้โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดต้องรอเช็คฟิตของสกอตแม็กโทมิเน่กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในเกมถล่มลีด 6-2 เนื่องจากเจ้าตัวมีอาการเจ็บโคนขาหนีบ ดูแล้วโซชาไม่น่าจะฝืนส่งลงตัวจริง และรวมไปถึงการพัก และน่าจะพักเฟร็ดรวมไปถึงลุคชอด้วยเช่นกัน เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาตัวสำรองได้ลงมายืดเส้นยืดสายผสมกับตัวจริงบางรายเพื่อให้ทีมมีความสมดุล ล่าสุดเดอะซันสื่อดังอังกฤษออกมาคาดการณ์ 11 ตัวจริงแมนยูที่น่าจะใช้ในเกมนี้มี 2 แบบ จะมาในระบบ 4-2-3-1 ดังนี้ แผนที่ 1 ดีนเฮนเดอร์สัน อเล็กซ์เตลเลส แฮร์รี่แม็กไกวร์ วิกตอร์เดเดเลฟ อารอนวานบิซาก้า พอป็อกบา เนมันยามาติด พวนมาต้า มาคาราฟอร์ด เมสันกรีนวูด และเอดิสันคาวานี่ แผนที่ 2 ดีนเฮนเดอร์สัน อเล็กซ์เตลเลส แฮร์รี่แม็กไกวร์ เอริกไบยี่ อารอนวานบิซาก้า พอป็อกบา ดอนนี่ฟันเดเบก บูโน่แฟร์นัน แดเนียลเจมส์ เมสันกรีนวูด และอองโตนี่มาซิยาว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจองานลำบากในการไล่ล่าแจ็คกรีลิชกองกลางจอมทัพของแอสตันวิลล่าซะแล้ว เมื่อมีข่าวว่าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ต่างก็พร้อมที่จะเข้ามาร่วมวงแย่งตัวกับเขาด้วย เพลย์เมเกอร์สีผงาดเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์เปิดเผยว่าจากฟอร์มมันร้อนแรงของกรีลิชกับวิลล่าทำให้ลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกและแมนซิตี้ร่วมแจมในการล่าลายเซ็นกับเขาด้วย กรีลิชเพิ่งจะเซ็นสัญญาใหม่ 5 ปีในถิ่นวิลล่าพาร์คเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา แต่นั่นก็ไม่ได้หยุดความสนใจจากบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกที่มีต่อตัวเขาเลย กรีลิชได้ชื่อว่าเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงมานานมากแล้ว และสโมสรก็มีความกระตือรือร้นที่จะหามิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมมาเสริมทัพ ก็นั้นจากข่าวเรื่องอนาคตที่ไม่แน่นอนของโมซาลาห์ทำให้หงแดงพร้อมจะปาดหน้าเพื่อเซ็นสัญญากับแข้งที่เป็นแฟนวิลล่ามาตั้งแต่เด็ก ด้านเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ก็เป็นที่รู้ดีกันว่าชื่นชอบกรีลิชอย่างมาก และวิลล่าอาจได้รับข้อเสนอก้อนใหญ่ในเดือนมกรานี้ สำหรับแจ็คกรีลิชวัย 25 ทำไปแล้ว 5 ประตูกับ 7 แอสซิสต์จาก 12 นัดในลีก โอเลกุน่าโซชากุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศชัดเจน อนาคตของเจสซี่ลินการ์ดยังคงสดใสซาบซ่าในสีเสื้อเรดเดวิล และนักเตะจะมีชื่อในทีมชุดเยือนเอเวอร์ตันทำศึกคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายวันพุธนี้ ลินการ์ดไม่ค่อยได้มีโอกาสลงสนามให้กับปีศาจแดงมากนักในช่วงที่ผ่านมาโดยนักเตะต้องประสบปัญหามากมายทั้งเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บปัญหาส่วนตัวและยังถูกกักตัวจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้พัฒนาการของเจ้าตัวหยุดนิ่งและยังนำไปสู่ข่าวลือที่ว่าเขาไร้อนาคตกับต้นสังกัดแล้ว เพื่อให้ทุกอย่างกระจ่างชัด โซชาออกมายืนยันว่าลินการ์ดยังคงมีอนาคตกับสโมสรและยังได้ใส่ชื่อเขาอยู่ในทีมที่จะปะทะกับเอเวอร์ตันแม้จะมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเป็นเพียงตัวสำรองก็ตาม เจสซี่จะอยู่ในทีมชุดนี้ใช่เขากำลังทำงานหนักในช่วงฝึกซ้อม เขาโชคร้ายที่ต้องอยู่ในช่วงกักตัวเนื่องจากสัมผัสหรืออยู่ใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อโควิด ไม่ใช่เพราะเขาติดเชื้อเองเขาโชคร้ายมากที่ได้ลงสนามฝึกซ้อมร่วมกับทีม แต่ตอนนี้เขากำลังพยายามอย่างหนักและแน่นอนเขาจะได้อยู่ในทีมชุดนี้โอเลกุน่าโซชากล่าว โอเลกุน่าโซชานายใหญ่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าในตอนนี้นักเตะแต่ละคนในทีมมีความต้องการจะคว้าแชมป์มาประดับบารมีให้ได้ ปีศาจแดงคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ได้เพียง 3 ครั้งนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน retire ไปนั่นก็คือ FA คัพในยุคของหลุยส์ฟานเกาคาราบาวคัพกับยูโรปาลีกในยุคของโชเซ่มูรินโญ่ ก่อนล่าสุดเกมที่แมนยูไนเต็ดจะพบกับเอเวอร์ตันในศึกคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายวันพุธนี้โอเล่ก็ให้สัมภาษณ์ถึงความต้องการคว้าแชมป์ว่าแน่นอนมันคือเป้าหมายของเรา เราต้องการพัฒนาขึ้นในทุกฤดูกาลและพัฒนาจากฤดูกาลก่อนเพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแน่นอนเมื่อคุณเข้าสู่รอบชิงมันมีเป้าหมายเดียวนั่นก็คือชูถ้วยรางวัล ผมจำได้เลยกับความรู้สึกตอนคว้าแชมป์แรกจำได้ไปจนถึงช่วงปิดท้ายช่วงอาชีพอีกด้วย ผมคิดว่าแชมป์แรกของแพทริกเอฟรากับเนมานยามาติชก็คือลีกคัพนี่แหละตอนปี 2006 มันส่งมอบอะไรบางอย่างสู่ทีมได้ เราต้องการที่จะมีถ้วยรางวัลติดไม้ติดมือนักเตะเหล่านี้กระสันที่จะเรียนรู้วิธีการคว้าแชมป์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์ตกเป็นข่าวเปิดศึกในการแย่งนิโคล่ามิเลนโควิชกองหลังจากฟิออเรนติน่า รายงานจากลานาซิโอโอเน่สื่อท้องถิ่นอิตาลีเปิดเผยว่าแนวรับของวิโอลาได้รับความสนใจจากสโมสรพรีเมียร์ลีกหลังจากนักเตะทำผลงานส่วนตัวได้ดีต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา ทั้งนี้ในรายงานระบุต่อไปว่าค่าตัวของกองหลังเซอร์เบียน่าจะอยู่ประมาณ 23 ล้านปอนด์ตอนนี้กำลังได้รับความสนใจจากปีศาจแดงและไก่เดือยทองที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แนวรับวัย 23 เป็นแกนหลักของม่วงมหากาฬรวมถึงติดทีมชาติเซอร์เบียไปแล้วถึง 23 นัดซึ่งเขาสามารถเล่นได้ทั้งกองหลังตัวกลางและแบ็คขวา ช่วงที่ผ่านมาปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับกองหลังมากมายที่ถูกโยงว่าเป็นเป้าหมายในการเสริมทีมของพวกเขาเช่นเดียวกับสเปอร์ของโชเซ่มูรินโญ่ที่ถูกมองว่ากำลังหาแนวรับรายใหม่อยู่ในตอนนี้ สื่อดังในอังกฤษเผย ดาบคู่จะไม่สามารถเซ็นสัญญากับเจสซี่ลินการ์ดจากปีศาจแดงอย่างถาวร แต่เก้าอี้กุนซือร้อนรายนี้ต้องการแข้งวัย 28 ที่เป็นส่วนเกินจากปีศาจแดงจริง และได้ทำการติดต่อขอยืมตัวใช้งานครึ่งฤดูกาลแล้ว ยอร์กเชียร์ไลฟ์สื่อในประเทศอังกฤษออกมารายงานว่าคริสไวเดอร์กุนซือของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ทำการต่อสายตรงหาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อจะขอยืมเจสซี่ลินการ์ดมิดฟิลด์ส่วนเกินของปีศาจแดงมาช่วยให้ทีมดาบคู่หนีตายในเวลานี้ ตามรายงานเผยว่าเชฟฟิลด์ไม่สามารถที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับตัวมิดฟิลด์รายนี้ได้ เนื่องจากทีมไม่สามารถแบกรับภาระค่าเหนื่อยของแข้งรายนี้ที่มีมูลค่าสูงถึง 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้ แต่ต้องการที่จะทำข้อตกลงยืมตัวครึ่งฤดูกาลโดยจะหารกันจ่ายค่าเหนื่อยของนักเตะรายนี้กับต้นสังกัด อย่างที่ทราบกันดี ลินการ์ดในซีซั่นนี้กับปีศาจแดงนั้น เจ้าตัวไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโซชา นอกจากนี้ยังไม่มีโอกาสในการลงสนามช่วยทีมเลยแม้แต่ครั้งเดียว